สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ พี เจ มาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ข่าวชามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เป็นเรื่องเล่าปกติของแอดเพนนะคะสำหรับข่าวคราวนะคะ เรื่องเล่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของความสาของแอดเพนคือเก่านะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆของมื้อคืนนี้เด้อเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่คาดบ่ถึง บอกเลยว่า เกิดอีหยังขึ้น ต่อหน้าต่อตาน้องอุ๋งอิ๋งเลยพี่น้องนะคะอ่ะสิเล่าเรื่องให้ฟังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเท้าความหลังจากทำการแสดงอยู่ที่ตลาดสุขสวัสดิ์นะคะอีหลาน้อยก็สิกลับไปพักผ่อนนะคะ เพื่อเดินทางจะได้ไปทำการแสดงอยู่ที่สนามทูปะเตมีนะคะ ของวันรุ่งขึ้นของมือต่อมานั่นเองนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับช่วงเวลาที่อีหลาน้อยไปพักผ่อนไปหาอีหยังกินห้องท้องก่อนสิเมื่อประมาณนั้น ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติของน้องอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะคะ แต่กะสำหรับ คืนนี้ก็คือเป็นการไปนั่ง กินนั่นนี่เนาะซื้ออีหยังมาขบเคี้ยวกินอยู่หน้าห้างอยู่หน้าเซเว่นเหมือนปกติที่น้องเคยไปนั่งกินนั่นเองนะคะ แต่บอกเลยว่าเรื่องเล่าของการไปนั่งกินหน้าเซเว่นนี่ หลายจุดหลายที่หลายหม่อง อีหลาน้อยก็ถือว่าอยู่ในความดูแลของพ่อพ่อแม่แม่ ของ เอฟ ซี ผู้ใกล้ชิดเนาะแอดเพนก็มีภาพมาฝากนะคะ ก็เริ่มต้นจากแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งสีนางพิง พิงผนัง ของเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ถือว่าเป็นการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเลยเด้พี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ คนแรกสิเป็นแองจี้แม่นบ่พี่น้องนั่งอยู่ ต่อจากแม่หน่อย ต่อมาก็สิเป็นพ่อลุงแม่นบ่คะก็เป็น เอฟ ซี พ่อฮักพ่อแพงแล้วกับพ่อลุงอ่าพ่ออาชิตะก็ถือว่าเป็นพ่อฮักอีกผู้หนึ่งนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ถ่ายทำนั่นก็คือพ่อเอกนะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับภาพนี้นะก็แล้วกันนะคะ พ่อเอกก็ยืนกำกับโดยการถ่ายทำ ถ่ายคลิปอยู่แม่นบ่คะต่อมาก็คงจะเป็นพี่หมอนอิง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเห็นเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดในระหว่างที่กินนั่นนี่ ในระหว่างที่น้องกำลังพักผ่อน นะคะกะเสร็จแล้วก็ว่าสิพากันกลับว่าซั่นปะกลับบัดนี้แล้วแล้วมันบ่ว่าซั่นกำลังเตรียมตัวสิลุกขึ้นพี่น้อง ได้ยินเสียงโครมครามบาดนี้ดังครึ้มรถนะผู้แล่นออกก่อนหมู่คือแม่น้อย นั่นหมายความว่าบริเวณที่น้องอ่านั่งกินอยู่เซเว่นนั่นก็คือในปั๊มน้ำมันพี่น้อง แม่น้อยก็ฟ้าวออกไปเบิ่งสู่ผู้สู่คนฟ้าวออกไปเบิ่งเทิงพ่อลุงเทิงพ่ออาชิตะนั่นล่ะเนาะค่ะ บาดนี้ก็โอ้ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่คาดบ่ถึงนะคะรถสิบล้อเพิ่นละมาเฉี่ยวชนเอารถปิกอัพที่จอดอยู่ด้านหน้าปั๊มน้ำมัน เดชะบุญบ่มีผู้ใดอยู่ในรถพี่น้อง และที่สำคัญก็คือในรถสิบล้อก็มีสองคนผัวเมียเพิ่นนะคะก็ถือว่าปลอดภัยสู่ผู้สู่คนทั้งสองคนเพิ่นนั่นแต่ว่ารถปิกอัพบ่มีไผอยู่ แต่บอกเลยว่าพังยับเยินพี่น้องก็บ่ว่าจะเป็นด้วยเหตุการณ์ใดๆยังบ่รู้สาเหตุโดยแท้จริงแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อีหลาน้อยไปนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีพี่น้อง จบเจือว่าอีหลาน้อยนั่งอยู่ภายในบริเวณของปั๊มน้ำมัน แล้วก็เป็นอาณาบริเวณหน้าเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะมีความสว่างมากพอสมควรนั่นหมายความว่าความปลอดภัยของอีหลาน้อยก็มีระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุที่คาดบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอีหลาน้อยก็แล่นตาตั้งออกไปส่องเบิ่งเป็นจังไดล่ะพ่อปิกอัพเพิ่นเป็นจังไดมีผู้ใดอยู่ในหันบ่ถ้าหากว่ามีคนอยู่ในหันยับพี่น้อง บอกเลยว่า ยับเยินนะแม่พี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนว่าเหตุเกิดต่อหน้าและที่สำคัญเกิดมีความปลอดภัยพอสมควรเป็นเรื่องเล่าของความบังเอิญ อีหลาน้อยเองก็ตกใจพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่านี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คาดบ่ถึงที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา และ ถือว่าเป็นสิ่งที่เดชะบุญว่าปลอดภัยสู่ผู้สู่คน รถคันนั้นก็บ่รู้ว่าสิบล้อเพิ่นมาแบบใดนะคะแต่ว่าปิกอัพเพิ่นจอดอยู่ข้างทางประมาณว่าเป็นการมาทำงานตอนช่วงกลางเว้นแล้วเพิ่นเองก็กลับไปพักคงจะพักละแวกนั้นก็เลยจอดรถไว้ริมถนน โอ้ยบอกเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ต่อหน้าอีหลาน้อยนะแม่พี่น้องก็เลยได้นำมาเว้าให้กันฟังเนาะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คาดบ่ถึงกันแล้วกันนะคะนี่คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นให้อีหลาน้อยได้เห็นทันทีทันควันและกะอยู่ในความปลอดภัยสู่ผู้สู่คนกะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสู่คนนะคะสำหรับเรื่องราวของรถลากก็คือซ่อมกันได้นั่นล่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยและคณะกันแล้วกันเนาะทั้งพ่อลุงทั้งพ่ออาชิตะทั้งแม่น้อยพ่อเอกและน้องแองจี้คู่หมอนอิงนะคะ ทีมงานรถตู้ปลอดภัยสุผู้สุคนนะคะในตรงนี้ถือว่าอยู่ต่อหน้าต่อตาเนาะพี่น้องเนาะเอาถือว่าเป็นเรื่องเล่ามาเว้าให้กันฟังและที่สำคัญก็คือขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยและทีมรถตู้และพ่อๆที่ดูแลอีหลาน้อยเป็นกำลังใจให้ตลอดไปกันแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะคะแอดเพนเองก็ได้นำเรื่องเล่าของอีหลาน้อยที่ได้ประสบกับเหตุการณ์ที่บ่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาได้กดกดไลค์กดติดตามกับแอดเพนนะคะถ้าหากว่ากดแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้คอมเมนต์เข้ามารัวๆแสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปของแอดเพ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับแอดเพ่นกันแล้วกันนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจได้ให้ความกรุณากับแอดเพ่นขอบคุณขอบคุณ สำหรับบอสโจเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้เฮ็ดถ่ายคลิปแอดเพ่นเองก็จะได้ลงคลิปที่บอสโจเพิ่นฝากช่องให้กับแอดเพ่นเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ